เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
น่าจะพันกว่า
พันกว่าแล้วครับ
ช่วงนี้พันกว่า
อืม กิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละส่งฟาร์มแม่ก็ร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบครับเป็นเป็น
อืมกิโลละเลยเหรอฮะ
เป็นเป็นนะเป็นเป็นไม่ต้องทำ
โอ้โห ราคาสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าได้ อ่าพวกผักพวกพืชพวกหญ้าส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่ อาหารมีบ้างสำหรับลูกลูกเล็กๆกันนะ
อืมยุบเหรอครับเนี่ย
อ่าใช้ประยุกต์เอา
อืม
เพราะไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหม
อ๋อตุ่มไม่ได้ใช้แล้วเลยเอามา
ไม่ได้ใช้แล้วเราก็เอามากลับหัว
ครับ
มันได้พื้นที่ใหญ่ใช้ตัดตูด
ตัดตูด ครับ เอามาเลี้ยงหนูเหรอฮะ
ได้เลี้ยงหนูครับ
อันนี้เขาเรียกหนูอะไร
หนูนาหรือหนูพุกนะฮะ
อ๋อหนูนาหรือหนูฟุกอืม อ๋ออัน อันนี้เลี้ยงในตุ่มเลยนะฮะ อืม ดุไหมเนี่ยครับ
ก็ดุทีนี้ก็จะดุอยู่เราไม่ได้ทำเชื่อืง
อ ม ตัวนี้ต้องเป็นเป็นรุ่นหนึ่งเดือนเหรอฮะ
เล่นหนึ่งเดือน
อืม ครับ อ๋อ
อยู่ด้านใน
อืมข้อแม่พันธุ์หลักจะอยู่ด้านในนะครับ
ด้านใน ทีนี้จะเป็นหนูรุ่นรุ่น
โค้งโค้งนี่ก็หล่อเอง
หล่อเอง
ทำเอง
ประหยัดลดต้นทุน
อืม ลดต้นทุนเลยนะ อันนี้อันนี้เป็นกี่เดือนครับ
อันนี้ประมาณสามเดือนกว่า
อ๋อสามเดือนกว่าๆครับโอ้คือถ้าได้หนึ่งเดือนสองเดือนเราก็ต้องแยกตัวออกมา
แยกแยก
อืม
หนึ่งเดือนแยกลูก
ครับอ๋อแล้ว วงหนึ่งนี่ใส่กี่ตัว หรือแล้วแต่ขนาด
วงหนึ่งก็ตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง
อืม โค้งนี่ร้อยวง
ก็ถ้าสองชั้นรวมกันก็สองร้อยอะประมาณสองร้อยวง
อืมสองร้อยวงอืม
ประมาณแต่ รวมๆที่ตั้งแล้วทั้งหมดประมาณร้อยวง
อ๋ออันนี้เชื่องเหรอฮะ เอาแล้วทำไมถึงเชื่องจับได้เลย
อันนี้เป็นลูกเพาะ
อืมครับ
อันนี้สายอุทัยเนี่ย
ครับอืม
เพาะมา เพาะมาได้นะ
อืม เล่นเล่นโอ้โหเล่นเชื่องอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้อุ้มได้นะ
อืมครับ โอ้เลี้ยงเป็นลูกได้เลย
อ่า
<laughs> เขาจะวิ่งไหม
ไม่วิ่งอ่ะก็จะนั่งอย่างนี้
เหรออืมเขาอยู่เฉยเลยเนาะ
ตัวเมียก็โลกว่ากัน
โอ้เขาเชื่องมากเลยครับนะ
เชื่อง
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้กำลังท้องอันนี้
โอ้กำลังท้อง
พ่อแม่พันธุ์กำลังท้องเนี่ย
อืม
เริ่มเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้ว
แล้วเรามีวิธีการคัดยังไง
นะ เราก็จะคัดเลือกว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ อย่างก็ชุดหนึ่งได้มาสี่ตัวห้า
อืมครับ
อย่างก็เป็นบางตัวก็แต่บางฟาร์มก็จะชอบทำเป็นลูกป้อนแต่ผมไม่ได้ป้อนนะ
ครับ ครับ
ก็คือทำให้มันเชื่องเอง
อืม อืมมันเชื่องเล่นกับเราได้เลย
เชื่องในเราได้
อืม
อย่างลูกฟาร์มที่รับไปเขาให้ทำเชื่องเราก็ทำให้เขา แล้วแต่
มีแบบเอาไปเลี้ยง
นะ เชื่องเลยครับเนี่ยอื อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเครือข่ายด้วยกันใช่ไหมฮะที่ทำร่วมกันอืมครับอันนี้เลี้ยงทั้งหมดกี่บ่อ
เอาเป็นเครือข่ายเดียวกันครับ
ตอนนี้ตอนนี้มีแม่พันธุ์อยู่ประมาณสิบบ่อครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิบบ่อแล้วที่เหลือก็เป็นลูกๆมันฮะ
อืม ครับ
ครับผม
อืมเป็นอาชีพเสริมที่ดี หลังจากที่โรงงานอ่าได้สั่งหยุด
ครับผม ครับผม
อืม นี่นี่นี่สามารถเลี้ยงให้เชื่องกันได้เกือบหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ครับผม
โอ้ไอ้นี่ตัวเบลอ
อืมตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ผมว่าอุ้มเล่นได้อยู่ครับ
อืม อุ้มเล่นได้เลยนะครับ
เดี๋ยวไป
ถ้าปล่อยแล้วเขาวิ่งไหม
ก็ไม่ไปไหนนะฮะ
อืม
ไปปล่อยมันก็เลยฮะ
ครับ
อืม
ก็อยู่แค่เนี้ยเนาะ
ครับผมก็เดินอยู่แถวๆเนี้ยฮะ
อ๋อ
เขาทีนี้อยู่นานแล้วอะครับผมก็เลยเราเลี้ยงกันเชื่องติดมือไปแล้ว
อืม ฮะเลี้ยงเหมือนเป็นลูกที่บ้านเลยมั้งเนี่ย
ครับผมอืม
วัดตกแล้ว
อืมครับ
นี่เป็นลูกรุ่นลูกมันครับ
อ๋อครับ
แต่บางแม่ครับผมบางแม่ก็ให้ลูกเยอะบางแม่ก็ให้ลูกน้อยหน่อยฮะ
อืมอย่างคอกนี้อะ
อย่างคอกนี้รู้สึกจะแปดตัวครับผม
อืม
อืม
ก็ได้นะท่อท่อเดินน้ำนี่ อ่าคิดค้นเองหรือยังไงครับ
ก็ ศึกษา YouTube มาครับผมแล้วก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อ ครับอ๋อ นี่เลี้ยงไว้ให้หนูกินเอง
อันนี้เลี้ยงไว้ให้หนูกินครับผม
อืมลดต้นทุนการผลิตเลยนะเนี่ยครับ
ฮะแล้วก็อีกอย่างช่วยระบบอะไรละไอทางไออาหาร
ครับ
ให้ขับถ่ายดีด้วยฮะ
อืมหนูไม่กินตรงไหนครับเนี่ย
กินลำต้นเนี่ยฮะ
อืมครับ
อ่ามันจะมีเป็นน้ำดูตัวด้วยฮะ
ครับอ๋อแล้วใบมันกินไม่ได้เหรอ
ใบมันส่วนใหญ่จะเอาไปทำรังมากกว่าเอาไว้นอนไว้อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อครับแต่เราปลูกนี่เราก็ลดต้นทุนไม่ได้เนาะ
ลดต้นทุนได้เลยครับ
อืมเลี้ยงหนูอ่าหนูนาเนี่ยครับ
อ๋อ ตอนนี้ผมเจอผลกระทบเศรษฐกิจโควิดช่วงเนี้ยนะหยุดงานมาประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนแล้ว
ครับ อืม
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เปลี่ยนแปลงมาเลี้ยงหนู
ครับ
เป็นรายได้พิเศษ
ครับ
ช่วงช่วงนี้
ครับอืมแล้วมันพอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวไปได้ใช่ไหมครับ
มันก็ เริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆฮะพอเราขยายขึ้นมานะ
ครับอืมครับ
ได้เรื่อย
ปัจจุบันนี้เลี้ยงเท่าไหร่ล่ะคะ
ๆปลาตอนนี้เลี้ยงมีประมาณพันกว่าตัวแล้วครับช่วงเนี้ยนะ
อืมครับ
แล้วเราแยกเป็นยังไงคะตอนนี้มีเป็นการเพาะพันธุ์เองหรือว่ารับมาอะไรยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้พ่อพันธุ์เองทั้งหมดเลยครับไม่ได้รับจะไม่รับใครเลยครับ
ก็คือ
พ่อพันธุ์
เพาะพันธุ์เองอะไรเองแล้วศึกษามาจากไหนบ้างคะ
ครับ ศึกษาจากใน YouTube อะครับ
อ๋อศึกษามาจากใน YouTube ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วอ่าตอนเนี้ยตกกิโลกรัมละเท่าไหร่ที่เรา
ตอนนี้เป็นหนูเนื้อที่แบบไม่ต้องทำเลยก็โลร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบ
ครับอืม
ที่ส่งฝาแม่เขาอยู่นะฮะ
ครับแล้วก็มีลูกทีมด้วยที่ที่ทำที่ที่ร่วมทำกันด้วย
ก็มีลูกทีมด้วย ครับผม
คือเป็นคนที่มาจากที่โรงงานเหมือนกัน
ใช่ที่โรงงานเหมือนกัน
อืมครับมารวมกันทำ
รวมกันรวมกลุ่มกันอยู่ตอนนี้ครับ
ครับอืม ก็เดือนเดือนครั้งหนึ่งนี่ขายได้ได้ได้สตังค์ประมาณเท่าไหร่
ก็เดือนหนึ่งก็อยู่ขั้นหมื่นกว่าบาทก็พอได้อยู่ครับ
ครับ ครับอ๋อแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะขยายเพิ่ม
ขยายเพิ่ม
ครับ
ขยายทีม
อืมขยายเพิ่มไปเรื่อย
ครับ มันเป็นอาชีพเสริมแต่มันก็เริ่มได้ดีขึ้นนะตอนนี้
ๆครับอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้นะ
ก็ครับผม